เครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องอัดก้อนบล็อกประสาน แบบสองก้อน ชนิดใช้แรงคนโยก และระบบการทำงานจะเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ วิธีการใช้งานและการใช้เครื่องก็สามารถทำได้ง่าย เราเพียงแต่ดึงกระบะวัตถุดิบออกมา เพื่อเติมวัตถุดิบลงไปในโมล จากนั้นให้เราโยกคันโยกไปมา เราก็สามารถที่จะปิดฝาเครื่อง และอัดก้อนพร้อมทั้งปลดก้อนขึ้นมาบนปากโมได้เอง โดยอัตโนมัติ มิฉะนั้นจะเห็นว่าขั้นตอนการทำงานเนี่ยจะง่ายมากและไม่มีเงื่อนไขในการทำงานที่ยุ่งยาก ซึ่งทุกคนสามารถที่จะทำได้ แม้จะเป็นชุดทดกำลังอัดของเรา เราก็ออกแบบมาเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งใช้แรงอัดน้อย จะเห็นว่าเวลาโยกอัดเนี่ยจะใช้แรงไม่มาก แต่มีกำลังการอัดที่สูงมาก และก้อนที่ได้ออกมาจากการอัดของเครื่องมือโยกเครื่องนี้ จะมีความแข็งที่เทียบเท่ากับก้อนที่อัดออกมาจากเครื่องระบบไฮดรอลิก มิฉะนั้นจะเป็นเครื่องอัดมือโยก หรือเครื่องอัดระบบไฮดรอลิก ก็มีมาตรฐานความแข็งเช่นเดียวกัน เครื่องรุ่นนี้จึงเหมาะสำหรับการนำไปใช้งานในสถานที่ต่างๆ ที่ห่างไกลจากความเจริญ หรือในที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ เราก็สามารถผลิตก้อนบล็อกประสานขึ้นมาใช้งานได้เอง แม้กระทั่งเราจะทำก้อนบล็อกประสานเพื่อการสร้างบ้านอยู่อาศัย หรือจะเป็นการสร้างบังกะโล สร้างรีสอร์ทที่อยู่อาศัยในธรรมชาติและห่างไกลจากความเจริญ เพียงแต่เรามีเครื่องรุ่นนี้ เราก็สามารถที่จะนำวัตถุดิบจากในธรรมชาติต่างๆเหล่านั้น ขึ้นมาอัดเป็นก้อน และสร้างเป็นที่อยู่อาศัยตามที่เราต้องการ ข้อดีของก้อนบล็อกประสานนี้สามารถที่จะอยู่ในธรรมชาติได้ดี มีความทนทาน แข็งแรง ปลอดภัย และยังให้ความเย็นสบายกับผู้อยู่อาศัย เมื่อเราสร้างเสร็จแล้ว เครื่องยังอยู่สามารถใช้เครื่องนี้สร้างได้อีกหลายหลายหลัง เรียกว่าซื้อครั้งเดียวคุ้ม